สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยเนาะ ช่องป้ายาสตอรี่นะคะ วันนี้จะ พาทุกคนมาดู เป็นผ้า เขาเรียกอะไร มัดหมี่เนาะ ไม่ใช่ผ้า มัดหมี่ เป็นการมัดหมี่เนาะ ก็คือมันเป็นขั้นตอนที่สองแล้วเนาะ ที่ป้ายาทำ ก็ให้ดูขั้นตอน หลังจากที่เราย้อมไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ เราก็มาดู เขาเรียกพันลายไว้นะ บางคนเขาเรียกล้อม ป้ายาเรียกพัน พันลายไว้ก่อน อันนี้ตัวนี้ย้อมสีเทา ย้อมสีเทาเนาะ ก็คือพอเราย้อมเสร็จแล้วมันเป็นลาย เขาเรียกลายทางด่วน พอเราย้อม เราย้อมแค่นี้นะคะทุกคน ย้อมแค่เชิงเนาะ เพราะว่าลายมันมีแค่นี้ เราย้อมเป็นครั้งแรกนะ ย้อมสีแรกก็คือสีเทา จะให้เป็นสีเทาอ่อน จะเป็นสีเทาอ่อนเนาะ ก็คือการที่เราจะย้อมให้เป็นสีอ่อนก็คือต้องใส่สีน้อย ใช้สีไม่เยอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาพันลาย มาพันเอาไว้ ตัวที่เป็นลายเราก็พันเอาไว้ ทุกจุดเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายสองข้าง เป็นลายสองข้าง ลายเชิงเขาเรียกสองด้านเนาะ สองบน บนล่างเลย ส่วนตรงกลางจะเป็นที่ว่าง เราก็ย้อมไว้ ทีนี้ พันเสร็จแล้วเนาะ พันเสร็จแล้วก็ ขั้นต่อไปเราก็มาย้อมอีกรอบสอง ตัวนี้จะต้องย้อมอีก จากที่เป็นสีอ่อน สีเทาอ่อนเนาะ เราก็มาย้อม หลังจากที่เราพันลายเสร็จแล้ว เก็บสีอ่อนไว้แล้ว เราก็มาย้อมทับอีกรอบ โดยเพิ่มสีเดิมแต่ให้เยอะขึ้น เพื่อให้สีด้านนอก สี รอบหลังรอบที่สองให้เข้มขึ้น ตัวนี้นะคะจะให้เข้มขึ้น ทั้งหมดเลยช่วงนี้ ให้เข้มขึ้นกว่าเดิมก็คือเติมสีเดิม แต่ว่าให้เยอะขึ้นเพื่อสีจะได้เข้มขึ้นเนาะ ขั้นตอนก็คือเรามาพันไว้เหมือนเดิม มัดไว้ตรงกลางสีจะได้ไม่เลอะ แล้วก็มัดไว้เหมือนเดิม ตรงจุดนี้ มัดเพื่อ สะดวกในการย้อมด้วยค่ะทุกคน ตรงกลางมันจะไม่ได้ ยุ่ง มันจะไม่ยุ่ง แล้วก็มัดไว้ เฉพาะปล่อยไว้เฉพาะที่ที่เราจะย้อม เหมือนเดิมค่ะทุกคนใช้ ยางในรถจักรยานยางเก่านะคะยางเก่า พันให้แน่นเลยค่ะ เราจะพันแบบนี้สองด้านเลย พันทั้งสองข้าง แล้วจะปล่อยไว้ตรงกลางเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราพันตลอดแนวเลยมันอาจจะแข็งช่วงนี้เวลาเราย้อมเราจะ พับไม่ได้ ก็จะมัดไว้แค่นี้ก็เวลาย้อมเราจะไม่จุ่มส่วนที่ พันไว้ให้โดนสีนะให้ถูกสีเพราะสีมันจะซึม มันจะทำให้เสียได้ เรามัดแค่เราพันไว้แค่นี้ ก็จะพันสองด้าน พันเหมือนกันสองข้างเลย ก็จะทำแบบเดียวกันนะเหมือนข้าง ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง พันให้แน่นเลยนะคะ ถ้าเราพันไม่แน่น เวลาย้อมสีอาจจะซึมทำให้ไม่สวย เรากันไว้ก่อน กันสีเลอะ เราพันเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้สองด้าน ส่วนตรงนี้ไว้เวลาเราย้อมเราจะต้องพับครึ่ง ถ้าเราพันหมดมันจะแข็ง พับไม่ได้ เวลาเราไปย้อมค่ะทุกคน เราพับแบบนี้ เพื่อสะดวกในการจับ เวลาย้อมจะเป็นแบบนี้นะคะ เราเอาไปแช่น้ำก่อนค่ะทุกคน แช่น้ำไว้สัก 30 นาทีนะ แล้วค่อยย้อม เพื่อให้สีมันซึมลงข้อทีๆ ถ้าเราไม่ได้แช่น้ำ บางทีสีมันอาจจะซึมเข้าไปในข้อที่เรามัด ทำให้เสีย ตอนนี้แช่น้ำก่อนค่ะทุกคน ค่ะ ก็จบคลิปก่อนเนาะ ขอบคุณค่ะทุกคนที่รับชม กดติดตามให้ด้วยเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า